สวัสดีค่ะ ทุกท่านจ๋านี่เราก็ได้มาโรงทานนะคะ ของแม่ราตรีไพศาลน้องอำไพอเมริกานะคะ พี่เล็กก็ได้มาทานข้าวต้มนะคะเนาะ ข้าวต้มอร่อยมากค่ะทุกท่านจ๋าเดี๋ยวพี่เล็กจะถ่ายให้ดูนะคะ มีข้าวต้ม สองหม้อเลยนะคะ พี่เล็กชิมแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็มีกาแฟ นะคะ กาแฟของแม่ราตรีอ๋อนี่คือน้ำร้อนนะคะทุกท่านจ๋านี่คือน้ำร้อนชงเองบริการเองนะคะ บริการตนเองนะคะ แล้วก็มีขนมปังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยว มีขนมปังฮอทดอกด้วยนะคะทุกท่านจ๋า เดี๋ยวพี่เล็กจะพาไปดูโรงทานว่ามีอะไรมั่งนะคะ ข้าวต้มอร่อยไหมคะ ข้าวต้มอร่อยไหมคะ ยกมือโป้ง <laughs> ยกโป้งให้ด้วย แล้วอันนี้ก็จะเป็นแรงศรัทธามาร่วมทำบุญถวายองค์ปู่ปาริจิตผัดหมีโคราชทีมงานป้าดาตลาดแม่กิมเฮงนะคะนี่คือ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดียามเช้านะครับ FC ทุกท่าน
ทีมงานป้าดาตลาดแม่กิมเฮง อันนี้เขายังไม่เสร็จเนาะค่ะ
แล้วก็ท่านนายก
พี่เล็กมาถ่ายเช้าเลยเนาะ ไปดูนะคะว่ามีอะไรทานมั่ง ทีมงานพี่สมรอเมริกาโรงน้ำ โรงทานน้ำดื่ม อันนี้เขายังไม่มาเนาะ
วันนี้ทีมงานพี่อิสระนะครับ ก็กำลังเดินทางมา
อันนี้คือย่าชีนะคะ ย่าชีอาจารย์พี่ค่ะ อาจารย์พีรชัด <laughs> อาจารย์พีรชัดค่ะ
ก็ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญด้านในเลยนะครับ วันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่ทุกท่านเดินทางเข้ามาใน
เราจะมาดูนะคะว่ามีอะไรมั่งเนาะ
ประรำพิธีนะครับในการ
ของแม่ออฟยังไม่เสร็จ
จัดงานประจำปี
อันนี้กับข้าว
บวงสรวงนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชปี 2566นะครับ
ที่จะเอาไปถวายพระนะคะ อาหา
เราก็มีพระสงฆ์นะครับท่าน
รเตรียมจะถวายพระนะคะทุกท่านจ๋า
เรานิมนต์มา 9 รูป ก็จะมีหลวงปู่กบ
เตรียมถวายพระ
ท่านเดินทางมาจาก
ก็จะประมาณนี้นะคะทุกท่าน
บุรีรัมย์นะครับ
เพราะว่า
ที่สุด
ยังเช้าอยู่นะคะ นี่คือ
อยู่อีสานใต้นะครับหลวงปู่กบก็จะเป็น
อาหาร ที่จะไปถวายพระนะคะ
ท่านที่ลุงนับถือ
ก็มีกับข้าวมากมายนะคะ
นะครับ ซึ่งท่านก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับอยู่กับทีมงานทนาย
อันนี้น่าจะเป็นขนมจีน
กฎหมายพัฒนาสีนะครับ
ของใครเนาะ อันนี้โรงทาน ต้มส้มกับก๋วยจั๊บของพี่ยูโรอ๋อ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ของพี่ยูโรอ๋อสวัสดีค่ะพี่ยูโร <laughs> อันนี้ของพี่ยูโรนะคะ
เออ
นี่ช่องอะไรคะ
เล็กไชย แฟมิลี่
อะไรนะ
ช่องเล็กๆอยู่ค่ะ
อ๋อ
เล็กชาย
เล็กชัย
เล็กชัย
ค่ะ
อ๋อ
คุณเล็กกับคุณชัย
คุณเล็กกับคุณชัย
เล็กชัยแฟมิลี่
นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญ
<laughs> ชื่อเล็กแล้วก็นามสกุล
มากับ
เข้ามาด้านในนะครับเก้าอี้ไม่พอ
มากับ
อิสระป่ะ
นะครับถ้าเก้าอี้ไม่พอ
ไม่ค่ะหนูมาเอง
มาเองจากไหน
ค่ะ
พวก
กรุงเทพค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก็กลับเหมือนกันกรุงเทพ
พี่น้องยูทูบเบอร์เรานะครับที่คนที่รวดเร็วที่สุดคงจะเป็นลุง
น่าจะกลับเย็นๆนะคะ
นี่ก็คงบ่ายๆเพราะว่าเขาบวงสรวงตอนเย็นมาตั้ง 3 วันแล้วอะ
พันธ์ นะครับฟื้น นะครับลุงจิมจะไม่ทันนะ
อ๋อ
มา 3วันวันนี้วันที่ 3ไง
ครับเพราะว่า ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า
หนูมา2
แล้วตอนนี้
วันแล้ว
อายุมากแล้ว
อ๋อ ตอนนี้ต้องรีบเข้ากรุงเทพ
นะ ครับเอาเป็น
มันก็ ไม่รู้ว่าคืนนี้เขาบวงสรวงแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ประมาณนี้นะครับเราจะใส่บาตรยังไงนะครับเดี๋ยวเรา จะชี้แจงให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับจะใส่บาตรเราจะ
ก็คิดว่าวันนี้เสร็จ อยู่ไม่ทัน อ๋อแล้วปู่
<laughs> 3 วัน
ขึ้นด้านบนองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ แล้วใส่บาตรด้าน
ไม่ละค่ะขอ
โอ้ก๋วยจั๊บ
บนนะครับเพราะว่า
น้ำเต้าหู้คนแก่
น่าทานมากเลย
องค์ปู่
นะคะ
นะคะทุกท่านจ๋า
เนาะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งพระคุณเจ้ายังมาไม่ครบกำลังเดินทาง
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บเส้น
มา
ก๋วยจั๊บ
นะครับเรา
นี่เขาเรียก
เส้น
ที่พวกเราเองก็
ต้มเส้น
อันนี้ต้มเส้นน่าทานมาก
ยังไม่พร้อมนะครับ
เวลาลุก
นะคะ ของพี่ยูโรนะคะ
แต่ว่าท่านผู้นำ
ทานเลยไหมทานเลยไหม
มีขนม
วันนี้นะครับท่านผู้นำ
เอาไหม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมาทาน
เรานะครับมาก่อนแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณนะครับท่านนายกนะครับ
แกงส้มน่าทานมากแกงส้ม อันนี้ขนมหวานนะคะ
นี่ น้ำยา
อ๋อ น้ำยา
หรือ
โอ้น้ำยาน้ำยา
น้ำยาป่า
ท่าน
ป่า
น้ำยาป่าไม่ใช่
น้ำยาป่า
พี่น้องนะครับอยากพบกับท่านนายกสักนิดนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่แกงส้ม
น้ำยาป่าน่าทานมาก
นะครับ อยากเจอผมว่า FC เรารู้จัก
ๆขอบคุณนะคะ
ตักไหน
ท่านนายกนะครับ
ทุกท่านจ๋า
ไหน
ทีละคน
เชิญ
ขอบคุณ
ก็พอ
ค่ะ
มากๆเลยนะค
สมควรแล้วแต่ถ้าเค
สวัสดี
ะ
ยเจอตัวจริง
พี่ยูโรธิดาเศรษฐี
นะครับ
เออ ใช่ใช่พี่ยูโร
วัน นี้แล้วกันนะให้นะครับ ได้
ขอบคุณนะคะทุกท่านจ๋าที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาท่องโกป้าอ้วนนิวยอร์ก
นะครับได้ท่านนายกนะครับได้พูดคุยทักทายนะครับกับ
ปลาท่องโก น้ำเต้าหู้นะโอ้หม้อไปอย่างใหญ่
พวกเราสักนิดนึงนะครับเดี๋ยว
ปลาท่องโก ยังค่ะ แป๊บนึง <laughs> ขอสัก 5 นาทีก่อน <laughs> ขอบคุณนะคะ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านนายก เอาเลยครับท่านทายยืนก็ได้ครับเราจะได้เห็นหน้าท่านนายกนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ FC ทุกท่าน
อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามพี่เล็กด้วยนะคะทุกท่านค่ะนั่นคือบ่าวนกนะคะ
ไม่เห็นตัวจริงวันนี้นะครับได้เห็นตัวจริงครับ นะครับ
อันนี้ยังไม่มีใครมานะคะพี่เล็กมา
ที่มาร่วมกิจกรรม
แต่เช้าเลย
วันนี้ก็คงจะมาเยอะนะครับเนาะ
ครับมาพอประมาณครับ
บวงสรวงเป็นเราทำทุกปีนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะท่านจะ
ครับกับพระพญาเจ้าตัว
ดูอาจารย์พีรศักดิ์ทานข้าวต้มนะคะ
ครั้งก็ที่
นี่แล้วหาย
เราสาธิต
<laughs>